สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับดีเจโบคนอยู่นาอีกคือเก่านะครับ จากร้านศรีบุญรองครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสมาฉีดปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน และก็รวมไปถึงยาฆ่าหญ้าในส่วนของนาปรังนะครับ มื้อนี้นี่ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งในช่วงของนาปรังนี่ การดูแลมันจะละเอียดกว่าช่วงนาปี เพราะว่านาปีนะครับ โอกาสที่ข้าวเฮานี่ เวลาที่มันได้รับอิทธิพลจากการที่เฮาฉีดยาไปแล้วเนี่ยนะครับ ข้าวเฮามันก็อาจจะมีอาการเหลืองนำแน่ แต่ว่าการฟื้นมันก็เร็ว เพราะว่าข้าวนาปรังเนี่ย มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ จังหวะที่ข้าวจะแตกกอนะครับ ลางคนหว่านหล้าเนี่ยอาจจะท่วมหนาว หนึ่งคือข้าวบ่งอกนะครับ อย่างที่สองงอกออกมาแล้วเหลืองๆ ยืนแบบนี้ครับ เหลืองยืนแบบนี้เลยนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างนาปีกับนาปรัง มาที่นี่สมมุติว่าเฮาจะทำการฆ่าหญ้าจั่งซี้ ในนาปรังนี่นะครับ ในนาปรังมันก็เลยมีปัญหาหลาย บางเทื่อลางคนบอกว่ายามันแฮงโพด ลางคนบอกว่ายาบ่ดี ฆ่าแล้วบ่ตายนะครับ ในส่วนนี้ผมคิดว่าโดยส่วนมากยาฆ่าหญ้ามันก็ดีหมดละครับ แต่ว่าถ้าดีบ่ดีอีกส่วนหนึ่งนี่มันมาจากผู้ใช้เองนะครับ จากผู้ใช้ ที่ผมไปเห็นมาหลายๆ เจ้า บางเทื่อกะในนานี่มีแต่หญ้าใบแคบ แต่พี่น้องกะซื้อยาใบกว้างมานำจั่งซี้นะ ซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร หนำซ้ำเฮายังเสียเงินอีกนะครับ คือจั่งนาท่งนี้เนี่ยก็สิมีใบแคบหลายนะครับ แบบนี้จะเป็นหญ้าที่แข็งแรงกว่าข้าวคักอีหลีนะครับ นี่ถ้าปล่อยไปอีกจักหน่อยนะครับ บ่ฆ่าหรือว่าบ่หลกบ่ถอนออกนี่ ถอนนี่หัวด่วนเลยเด้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีประเภทกอแดงกอขาวนะครับ ใบแคบใบกว้างนี่ ลางคนไทบ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าหญ้าพุ่มพวงนะครับ บางพื้นที่ก็สิมีเป็นหญ้าหวาย ซึ่งหญ้าหวายนี่ยอมรับเลยว่าการกำจัดนี่ยาก ส่วนมากก็จะเฮ็ดกันก่อนที่จะลงไฮ่ลงนานะครับ ฉะนั้นแล้ววิธีการที่เฮาจะกำจัดหญ้าก็คือนาปรังนี่ต้องละเอียดเรื่องตัวยา และก็อย่าใส่ยาซ้ำซ้อนนะครับ หมายความว่ายาใบแคบใส่ตัวกอไก่แล้วมาใส่ใบแคบตัวขอไข่ อันนี้มันเป็นแค่การเพิ่มกำลังยา หนำซ้ำลางเทื่ออาจจะส่งผลร้ายเฮ็ดให้ข้าวเฮารับบ่ไหวนะครับ โดนทั้งพิษยา แล้วก็โดนทั้งพิษของความเหน็บความหนาวอีกนะครับ บาดนี้มาไฮ่นี่ บาดนี้ไฮ่นี่นี่น้ำบ่ค่อยถึงปานใด นี่เจ้าของนาเพิ่นหัวแต่เอาเข้านี่นะครับ อันนี้นี่หลายเลยนะครับ ทุกตระกูลหญ้าเลย ต่อไปทั้งใบแคบใบกว้างนะครับ ไมยราบ <laughs> มี ซุมบักจังหวะเกี่ยวนี่เซาฮ่มได้นะครับ หนามๆ นั่นนะ อันนี้ก็อันตรายนะครับ นี่เลย มื้อนี้ก็ช่วงเช้านี่ประมาณ 30 ไร่นะครับ สนใจอยากได้ยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้า ฮอร์โมนพืช ปุ๋ยเกล็ด เอาไว้ฉีดพ่น ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยทิพย์นะครับ ฮอร์โมนพืชต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งว่าโดรนบริการฉีดพ่นก็ติดต่อได้ครับ ที่เพจศรีบุญรอง ร้านของเฮาจัดจำหน่ายขายเทิงราคาปลีกและก็ราคาส่งครับพี่น้องครับ